สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ Channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามทางบ้านหนองจำนักเอ๊ะบ่แมน
น้องตัวแก้วครับ
มาเบิ่งควายงามทางบ้านหนองตอแก้ว
น้องตัวแก้ว
อีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ผม กะเพิ่งฮู้นะครับ ว่าวงการควายงามในจังหวัดอุบลราชธานีนี่ คึกคักแห้งนะครับ คือเมื่อวานเห็นคอกสอคำคูณของ อาจารย์ต้นพ่อผองแม่ไล่นะครับ เพิ่นกะ ได้ส่งมอบ น้องยกจูเนียร์นะครับ ให้กับไอ้จอนนี่นะครับ เป็นควายเผือกนะครับ เป็น อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ มาตอนนี้มื้อนี้นะครับ
กำลังลุก กำลัง
มาเล่นกับ พ่อผองแม่ไล่นะครับ ไปเห็นพ่อชาติได้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อชาติอยู่บ้านหนองตอแก้ว
ครับบ้านเดียวกันครับ <laughs>
เนาะ บ้านเดียวกัน ก็ห่างกันประมาณจัก3-4 กิโลนี่แหละเนาะ
ครับผม
จากบ้านพ่อผองแม่ไล่นะครับ ได้ไปคุยกับพ่อชาติอยู่คอก ของแม่ไล่แล้วเมื่อกี้นะครับ ไปเบิ่งลูกเพชรลำโขง เกิดเมื่อวานนะครับ คุยไปคุยมาพ่อชาติก็ บอกว่าอยู่คอก อยู่บ้านก็มีควายงาม มีเลี้ยงงัวพร้อมแม่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้เลี้ยงควายนี่จักตัวครับตอนนี้
ว่าเหลืออยู่2ตัวแม่ลูกครับ
เหลืออยู่2ตัวแม่ลูกนี่แม่นบ่แม่เธอ
แมนครับแมน
โอ้นี่เป็น ตัวเมียตัวแม่นะครับพี่น้อง
ตัวแม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
เป็นสายเพชรอุดร
ครับผม
ตัวแม่มัน
ครับผม
แล้วลูกเธอนี่เด้
เป็นลูกของเอกมงคลครับ
ลูกเอกมงคล
ครับติดทองเขามาสมเกิดจากการผสมหลอดครับ
โอ้มีใบมีอย่างมาบ่ตอนนั้นโอ้
มีครับมีครับมีครับมีเอกสารครับ
มีเอกสารมาพร้อม
ครับผม
ลูกเอกมงคล
ครับผม
อายุหลายปานใดพ่อนี่
เพิ่นเกิดกุมภากับสิประมาณไปใกล้ๆ20 เดือนหรือว่า 19 20นี่มั้ง
เกือบ 19-20 เดือนประมาณนี้แหละเนาะนี่
ประมาณนี้แหละครับแมนครับแมน
โอ้นี่เกือบ2 ปีพี่น้องเอาจังสี่สาเนาะนี่เกือบ2
ครับ
ปี คืองามแท้ละพ่อ
ก็เพิ่นเกิดมาให้จังได้ละเพิ่นก็คือสีไข่ๆแน่
โอ้เบิ่งทีละท่ายืน
ก็ได้เลี้ยงให้ความหักเพิ่นอยู่หลายเติบอยู่
ได้ฝึกได้จัดอยู่บ่ล่ะท่ายืน
ก็จัดเล่นเฮ็ดเล่นไปบางมื้อมันว่างก็มาเล่นกับเพิ่น
ก็มีอยู่เนาะ
ครับมีอยู่ครับ
แม่เธอนี่สูงประมาณเท่าใดพ่อซาด
แม่กับประมาณ140ครับ
ประมาณ140โอ้กะใหญ่ดีตัวละแม่ก็ได้เนาะ
ครับ
นี่ ซื้อมาหลายปันไดแม่มันนี่พ่อ
คือมาติดแม่ลูกท้องมา150,000ครับ
ซื้อมา150,000
ครับผม คือตอนควายแล่นๆพุ่นละก็อยากเลี้ยงนำเพิ่นเห็นเพิ่นเลี้ยง
150,000 โอ้ตอนควายแลนๆเป็นราคาพุ่นเนาะ
ครับผมเห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงนำเพิ่น
แล้วบัดนี้ท้องอยู่บ่บัดนี้คือมัน
ท้องสิออกวันที่9นี่ครับ
เสี่ยววันที่9นี่
ครับผม
<laughs> ท้องตัวใดอยู่พ่อ
ท้องกับบิ๊กอุบลครับ
ท้องบิ๊กอุบล
ครับผม
โอ
เกิดสมเทียมกับผสมเทียม
้ สมเทียมนี่เบิ่งที่ล่ะเสี่ยววันที่9มื้อนี้ก็วันที่ 5ที่5อีก
ที่
4-5 มื้อเนาะนี่
ครับผมครับผม
โอ้อยากมาเบิ่งเด้ตอนคลอดสิคลอดกลางเว้นบ่นอ <laughs> ซื้อมา150,000ว่าติพ่อ
ครับผม
มีเท่านี้สบอกควายที่เลี้ยงอยู่
มีเท่านี้ครับ ก็อยากได้อีกอยู่ทั้งหาอยู่
โอ้ที่คุยกันอยู่คอกพ่อผองเมื่อกี้นี่
ครับผม
ว่า อยากสิไปหาอันควายแม่
ครับผม
ราคาประมาณ 6-7 หมื่นจังซี่
ครับผม
6-7 หมื่นซุมือนี่จะได้งามคือแม่นี่อยู่บ่พ่อ
ก็จังบาบ่ฮู้คือกันครับ
บ่ต้องไปหาเบิ่งเนาะ
ก็หาเบิ่งก่อนในตลาดนัดก็สิเอาได้ครับบ่เป็นหยัง
โอ้
ขอแต่ว่า ลำตัวลำต้นเพิ่นให้เฮาเบิ่งเอาเอง
ขอให้มันถึกตา
ให้ถือตาเฮา
ขี้หมูขี้หมาก็ให้เฮามักเนาะพ่อเนาะให้ถึกตาเฮาเนาะ
ครับผมแม่น แม่น
สิซื้อควายมาเลี้ยงแต่ละที่
ให้เฮามักเฮาจังเป็นตาเลี้ยงเฮาบ่มักเฮาบ่อยากเลี้ยง
โดยเฉพาะนี่ เพราะว่ามันเป็นควายงามนำเนาะเฮาก็อยากสิเลี้ยงควายงามนี่นะครับนี่
ครับ
ท้อง บิ๊กอุบล
ครับผม
สิคลอดวันที่9 พฤศจิกาเนาะนี่เนาะอีกบ่จักมื้อนี่
ครับพฤศจิกาครับ
อันเลี้ยงนี่เลี้ยงจังไดพอกินหัวอาหารกินห้ำกินหญ้า
มันกินเบิดครับแต่บ่มันบ่มีให้กินบ่ให้กิน
<laughs> กินเบิด
ครับหมอน้อยนี่บ่กินนี่หญ้าหลายบ่กิน
โอ้ อันนั้นกินแต่หญ้าแม่นบ่
ครับกินแต่หญ้าครับนี่
บ่กินหัวอาหารเลย
บ่ครับบ่ตักให้ก็บ่กินไก่บ่กินเบิด
โอ้เห็นพ่อบอกว่าซื้อหัวอาหารจากพ่อผองมามันก็บ่กิน
บ่กินครับ
<laughs> กินแต่หญ้า โอ้
แต่ว่าตกหน้าแล้งแห้งๆนะเพิ่นจะกินอยู่หญ้ามันบ่ค่อยหลาย
โอ้
ตอนนี้หญ้ามันหลาย
ช่วงนี้หญ้าหลายกินแต่หญ้าอย่างเดียวเลย
ครับกินแต่หญ้า
แล้ว พอศาสตร์เอามาเลี้ยงอยู่นี่ อันนี้เป็นสวนบ่
เป็นสวนครับ
ถ้าต้องเอามาเลี้ยงอยู่พี่บ่หรือยังไงหรือ
บ่ครับปกติแล้วก็เลี้ยงใกล้ๆหนองพุ่นละมันค่าเขาป้าเขา
โอ้มันมีหนอง
มีหนองสาธารณะครับ
บ่
เพิ่นจะได้นอนน้ำ
โอ้มันจะได้นอนน้ำ
ครับผม
บัดตอนนี้มันค่าเข้า
มันค่าปลาเขา
บ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
บ่ทันได้เกี่ยวเขา
คันเกี่ยวแล้วก็เอาไปเลี้ยงพุ่นคือเก่าบ่บัดตอนนี้
ครับแมนครับแมน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอามาเลี้ยงอยู่สวนก็คือต่อสายยางมาเลยบ่นี่
เอามาเลี้ยงอยู่สวน ครับ
ต่อมาแต่บ้านนี่ห่างกันประมาณจัก
บ่ครับเนี่ยอยู่นี่ครับเนี่ย
โอ้บ่ออยู่นี่แม่นบ่อ๋อบ่ออยู่นี่แต่ว่าเสียบปลั๊กอยู่บ้าน
ครับบ่ออยู่นี่ ต่อแต่สายไฟมาครับ
อ๋อเสียบปลั๊กอยู่บ้านนะครับเฮาอาบน้ำจังซี่ซุมืออยู่บ่พ่อศาสตร์
อาบแต่ตอนสิกลับบ้านครับ
โอ้ตอนเช้าเอามาก็คือ
บ่ได้อาบครับ
ให้กินหญ้ากินฟางก็ปล่อยเล่น
ครับ
ปลั๊กจังซี่เลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อ มาตอนนี้ก่อนกลับก็จังเอาอาบน้ำ
ครับตอนกลับยังเอาอาบน้ำ
แล้วก็กลับไปนอนคอกอยู่บ้านพุ่นน่ะ
ครับ มันจะเป็นตุ่มครับบ่อาบ
<laughs> โอ
จะเป็นตุ่ม
้ มันจะเป็นตุ่ม
เพราะน้ำบ่ค่อยสะอาดครับ
โอ้
น้ำเขาบ่ค่อยสะอาด
ปกติเขาสิลงสระเนาะ
ครับแม่น
ผมก็งึดเนาะน้ำลึกๆนี่ควายมันบ่จมเนาะ
<laughs> บ่ครับบ่
ลอยคอว่องๆว่องๆอยู่เห็นไหลคอกแล้ว
หมอน้อยนั่นลงน้ำแต่6 วันได้6 มื้อได้ลงหนองเลยนะ
นั่นบ่
ครับผม
ลูกเอกมงคล
แม่นครับ
โอ้ บ่ขายบ่พ่อเกิดมีคนอยากได้
คิดว่าอยากขายอยู่ล่ะครับอยากได้ควายแม่แต่ว่าแห่งจักสิเป็นจังไดบ่ทันฮู้อยู่
นี่ โอ้อยากขายอยู่
ตอนนี้ก็ฮักอยู่
ตอนนี้ยังหักอยู่
ครับก็ยังบ่ทันฮู้ว่ามัน
อยากขายคันขายนี่ราคาจังไดเอา เกิดมีคนอยากได้
เป็นไปเป็นมาก็จะได้ควายแม่150จักแม่พู้นแหล้ว
เอามาเปลี่ยนกันก็ได้บ่
เอามาเปลี่ยนกันก็ได้ครับ
โอ้ เอามาเปลี่ยนกันก็ได้โอ้
ผมว่ามันน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้
มาตอนนี้ควาย150นั่นเฮาไปหาซื้อนั่นคันถือตาเนี่ยราคามันสิอยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะพ่อ
ตอนนี้ก็200,000อยู่ด้วยครับ
200,000
ครับผม ตามเห็นตามผมไปเห็น
ตามเห็น
ครับ
ก็คือราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณนั้นแหละคันเอามาเปลี่ยนกัน
ครับผม
<laughs> หรือผู้ใดซื้อควายแม่สูงประมาณ150ได้ 3-4 หมื่นก็เอามาเปลี่ยนก็ได้แม่นบ่
ครับ ครับผมแมนขอแต่ได้สูงขอแต่ได้มากแน่
ขอจะได้สูงได้ใหญ่ได้มากเนาะโอ
ครับได้มากเนื้อหนังต้องดีครับ
้ หรือผู้ใดมีอยู่นั่นพี่น้อง อยากเปลี่ยนลูกเอกมงคลไปเลี้ยง พ่อเล่าก็ยินดีอยู่เด้อ
แต่ว่าถ่ายมาดีแฮงครับ
ถ่ายมาดีแห้งเนาะ
ถ่ายดีแฮงกับหาง ครับ
อู้หางใหญ่
ได้ถ่ายแม่บ่ถ่ายพ่อผมก็บ่จัก <laughs> ถ่ายมาครับ
ครับถ่ายได้แม่แล้วนี่ ขาน่ะนะเนาะ
ครับ
ไข่ก็งาม
ไอ้ คู่ขาหลังดีคู่ไข่ก็ตรงครับ
คู่ขาหลังดีแม่นไข่ดี คู่ขาหลังก็ดีหางก็ใหญ่โค่นหางนี่กินแต่หญ้าอย่างเดียวได้พี่น้องนี่
ครับ เลี้ยงซ้ำลูกครับนี่
ลูก โอ้เลี้ยงซ้ำลูกเลย
<laughs> ครับเลี้ยงซ้ำลูก
ลูกเอกมงคลพี่น้อง พ่อเราว่าอยู่อุบลบ่ค่อยมี
ครับ
โดนๆจังสิเห็นที่เราว่า
น้อยโตน้อยโต
น้อยโตเลยนี่ คือจังซี่นี่เฮาบอกเอาไปเดินเล่น สนามประกวดน้ำเขาเนี่ยบอก
อยากไปอยู่ครับเงินบ่มีคือสิบ่ได้ไปดอกก็ได้เสียค่าเต็นท์ค่ารถแล้วสิไปเฮ็ดหยังผมว่า
บ่เกิน 3,000 ดอก
ครับ 3,000 ก็ไปซ่อมแอร์รถเบิดแล้วเฮ็ดแอร์รถเบิดแล้ว
3,000 ก็ไปซ่อมแอร์รถสงสัยจะได้ขายอีหลีนั่นล่ะเบิ่งส่งแล้ว
สิได้ขายแล้วครับ นี่แหละกำลังเห็นกล้องเทื่อแรกน้ำเขาจะเกิดมาเนี่ย
โอ้กำลังเห็นกล้องเทื่อแรกเนาะ
ครับครับ
พอศาสตร์ เอาอีหลีไปตั้งราคาไว้เท่าไหร่
จะเปิดไว้2 ขีดครึ่งนี่แหละครับ
2 ขีดเครื่อง 250,000 เอาเบิ่งแม่เพิ่น
ครับผม
โอ้เพิ่นมัก ปักมักต้มเนี่ยนี่นั่นๆในเล่นน้ำอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยได้พี่น้องนี่ คุกขี้โคลนอีกแล้วนะครับนี่เปิด 250,000 หรือผู้ใดมีควายแม่สูงประมาณ150
ครับ
155เอามาเปลี่ยนเอา
ครับ
นี่ถ่ายรูป
คันมักอีหลีก็มาคุยกันเบิ่งก็ได้
ถ่ายแม่ถ่ายลูกให้เบิ่งจังซี่เนาะชัดเจนปานนี้เนาะ
ครับคุยถึกใจแสนนึงก็ขายบางเทื่อ
นานเห็นป่ะ
มันก็บ่แน่นอน
มันก็มาแน่นอนนะว่าศาสตร์เนาะ
ครับผมแม่น
อันเห็นว่าขายไปก็มี
ขายไปก็มีครับอ้ายหมอนี่ล่ะนี่
บ่
อ้ายเพิ่นนี่
ขายไปหลายวันใด
ขายเป็นควายเนื้อ
ค่อยเนื้อลูกตัวใด
เป็นงูใบมีหลอดครับอยากได้ควายตัวใหม่ก็เลยขาย
ลูกตัวใด
ลูกพยัคฆ์อีสานครับ
ลูกพยัคฆ์อีสานแม่เพิ่นเด้
ครับผม แม่เพิ่นกับแม่นี่แหละครับแม่น้ำขิงซื้อเพิ่นแม่น้ำขิงครับนี่
โอ้แม่เพิ่นกับแม่นี่ อ๋อ
มีเอกสารคือกันแม่เพิ่น
แต่ว่า ตัวขายเป็นลูกพยัคฆ์อีสาน
ครับ
ขายเป็นควายเนื้อไปเนาะนี่
ก็ว่าอยากได้ควายแม่เขามาแทนนี่ล่ะ
เออ
อยากมาพัฒนาไม่ได้ตัวเถิก <laughs> เพิ่นให้แต่ลูกตัวผู้
เห็นอีกตัวนึงก็ขายควายแม่บ่อีกตัวนึง
ครับเป็นควายบ้านผมซื้อ
เป็นควายบ้านธรรมดา
แม่นครับแม่น
อันตัวนี้นะขั้นเกรดเนี่ยพ่อเกรดควายงามเนี่ยพ่อให้คะแนนเต็ม10เนี่ยพ่อให้ประมาณเท่าใด
คันว่าน่าจะอยู่วัง 7-8 คะแนนน่าจะมีอยู่ครับ
7-8 เนาะ
แม่นครับ
คันได้สูงกว่านี้อีกจักหน่อยนี่
ครับ
สได้เก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับสายนี่มันบ่ค่อยสูงครับหาบ่เห็นแล้ว ผมก็ไปหาเมื่อวานเบิดมื้อ
โอ้
บ่เห็น
เขาเธอกับอันนั้นดีเนาะ
ครับ อุ้มบาทใหญ่เขาเอิ้นอุ้มบาทใหญ่
แม่นเขาก็งามเบิ่งที่ละนั่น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 
แต่หนังเพิ่นดีในข้อใหญ่
หนังใหญ่หนังดีข้อใหญ่เนาะ
ข้อใหญ่ครับแม่น
นี่ครับพ่อเราซื้อมาแต่ตอนทองพุ่นละ150,000พี่น้องมาตอนนี้ลูกเอกมงคลนั่นก็คันอยากได้ก็มาคุยกันแล้วว่าคันถือใจผู้กันถือข้อ
ครับ
ขอกันกินก็ได้แล้วว่า
ครับมีแต่หมูมาให้30,000บ่ขายบ่ขายเป็นแต่บ่หักก็ลูกเด็กนะครับผม
มันจังซั่นแม่นบ่
ก็เป็นจริงครับเนี่ยก็เป็นจริงบ่เห็นบ่คิดเห็นเฮาเลี้ยงนี่บ่เฮาหักคือหยังนี่
เขาว่า30,000บ่ขายบ่ว่าติ
ครับผม
ภาษานี้เบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
เบอร์โทร
097
097
215
215
5230
5230
ครับเป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อผู้ใดอยากทักไลน์ภาษากับเบอร์นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าอยากได้เป็นควายงามตัวเมียเขามาแทนเนาะ
ครับผม
ลูกเอกมงคลตัวนั่นคันผู้ใดอยากได้ก็ให้โทรมา
ครับ
หรือมาเบิ่งซะก่อน
บ่จะเลี้ยงหลายโตครับบ่จะเลี้ยงหลายโตตั้งเป้าหมายไว้อายุหลายแล้วจะเลี้ยงสองแม่กับพ่อ
โอ้อยากเลี้ยงสองแม่กับพ่อแม่นบ่
ครับ
ขายลูกมันจัก2 ปี
ตัว
โต2 ปีโตก็เอาแล้วเนาะ
ครับพอได้มีความสุขไป
พอได้มีความสุขเนาะ
บั้นปลายครับแม่นะครับ
เอาขอบคุณพ่อศาสตร์หลายๆพามาเบิ่งลูกเอกมงคลบ่ค่อยเห็นว่าสั่นแถวอุบลเฮานะครับ
ครับ
หรือพี่น้องทั้งใดอยากได้นะครับ ก็อายุก็เกือบ2 ปีนะครับ เกิดเดือนกุมภา
ยันได้กู้เงินไปยืนสนามน้ำเขาอยู่
ฮะ
<laughs> ยันได้กู้เงินไปยืนสนามน้ำเขาอยู่
ยันได้กู้เงินไปยืมสนามไปยืนสนามน้ำเขาสิไปสนามไหนโพไซนี่บ่
โพไซนี่ครับใกล้ๆบ้านนี่ละ
โพไซมื้อใดนี่มื้อใดนี่
ไปได้ยินว่าวันที่25 26นี่แหละครับ
เดือนนี้บ่
เดือนนี้ครับเดือน
ว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เราซะบ่นี่
จะไปอยู่กับหมูหลายๆตัวเราจะไม่ได้เสียค่าเต้นแพง
เป็นสปอนเซอร์ให้เราซะบ่นี่คอกเลาะเป็นเลาะเออคอกเลาะเป็นเลาะ Channel แล้วเป็นอย่างละเอาเขาไปติดคอก
ครับ
อยู่สนามนี่
ได้ครับ
ลูกเอกมังกร
ได้ครับหามีรางวัลติดมือบ่กับบ่แน่เด้อ
เออก็บ่แน่เด้อ
ในชีวิตเฮา
จัดท่าจัดทางกะฝึกมาแล้วแม่นบ่
ครับ ก็พยายามอยู่ ก็บ่ได้แฝนนำเขาดอก แฝนก็บ่ถึง 5 นาที สงสาร
ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาไปหาประสบการณ์
เอาไปหาประสบการณ์
เอาไปหาหมู่ว่าซั่นเถาะเนาะ
ครับผม ครับ
เอา ขอบคุณพ่อชาติหลายๆ เด้อขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ผู้ใดสนใจอยากได้ลูกเอกมงคลนะครับ หรืออยากโทรมาคุยนะครับ อยากทักไลน์มากับเบอร์เดียวนั่นแหละพี่น้อง ราคานั่นคือเราฮ้องไว้ซื่อๆ มีงัว มีควายแม่สูงประมาณ 150 155 อยากเอามาเปลี่ยนกะมา
ครับ
หรือว่าราคานั่นก็คือ เพิ่นบอกไว้ 250,000 อยู่ ว่าไปประมาณ 100,000 ก็ขาย คันว่าถืกคอเพิ่นว่า เอาไปเอามาเหลืออยู่ 90,000 บ่จักบัดนี้คันมา <laughs> เอา ขอบคุณพ่อหลายๆขอบคุณพี่น้องเฮาสุคนเด้อ
ครับผม
มื้อนี้พามาเบิ่งควายงามอีกคอกหนึ่งของเมืองอุบลนะครับ อุบลถิ่นควายงามอีหลีพี่น้อง แฮงไปแฮงพ้อเนาะนะครับ แล้วก็เพิ่งฮู้ว่าเพิ่นมีการประชุม คือสมาชิกควายงามเนี่ยจะเป็นชมรมหรือเป็นหยังเนี่ย ประชุมกันซุเดือนบ่พ่อชาติ
ได้ยินเพิ่นว่าซุเดือนนะครับ
โอ้ ฟาร์มใหญ่ๆ ในเมืองอุบลเนาะ
ครับ เพิ่นมาพบปะกัน กินข้าวกินน้ำนำกัน
พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นแหละเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ